ร้อยสิบเก้า ปี วันล้ออายุท่านพุทธทาสภิกขุ กับหลักธรรมที่ควรปฏิบัติในวันเกิดเพื่อดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปี คือวันคล้ายวันเกิดของท่านพุทธทาสภิกขุ แต่ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านพุทธทาสยังมีชีวิตอยู่ ท่านใช้คำว่าวันล้ออายุ แทนคำว่าวันเกิด จนเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของสวนโมกไชยา และแทนที่จะมีการทำบุญเพื่อฉลองอายุ หรืออยากให้อายุยืนยาวออกไป ในวันนี้กลับจัดให้มีการกระทำเพื่อลดการยึดติดกับอายุ หรือยึดติดกับตัวตน และตรวจสอบตัวเองว่ามีอะไรที่บกพร่อง และอะไรที่ปรับปรุงได้ ทั้งนี้สำหรับบุคคลทั่วไปที่จะนำเอาหลักนี้ไปใช้ในวันเกิดของตน ก็สามารถทำได้โดยท่านพุทธทาสได้ชี้แนะไว้ว่าให้ปรับใช้วันเกิดให้มีความหมายในทางธรรม โดยอธิบายว่าคนเรามีการกระทำที่เนื่องด้วยอายุอยู่สี่แบบ คือ ลวงอายุ คนที่ยังเยาว์วัยอ่อนปัญญา ทำการลวงอายุ คือลวงตัวเองให้ลุ่มหลงในอายุ เล่นหัวสนุกสนาน หลงไหลในความเป็นหนุ่มสาวและวัตถุต่างๆ ต่ออายุ คนที่อายุมากขึ้น เกิดกลัวตายก็มีการทำบุญอายุ ต่ออายุ สมโภชอายุ เพราะหลงอายุ ทำบุญแซยิด กินกันใหญ่ สนุกกันใหญ่ รับเงินกันใหญ่ รับเครื่องสักการะกันใหญ่ ล้ออายุ คนที่มีความเข้าใจทางธรรม พอเริ่มรู้ความจริงว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู ไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงมายา เป็นที่ตั้งของความทุกข์ การมีอายุคือมีทุกข์ จึงนำมาล้อเลียน ความโง่ ความเข้าใจผิดในอดีต และปรับปรุงแก้ไขเสียใหม่ เลิกอายุ ให้ตายเสียก่อนตาย ละตัวตน ไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวก็ไม่มีอายุ ไม่ยุ่งอะไรกับอายุอีกต่อไป แม้แต่ล้ออายุ มีชีวิตอยู่ไป โดยไม่ต้องมีอายุ ท่านอธิบายเพิ่มว่า เลิกอายุ ไม่ใช่เป็นการปลงสังขาร เพราะท่านยังอยากจะทำงานสนองพระพุทธประสงค์ต่อไป คืออยู่กับความว่าง ไม่ล้อ ไม่อะไร อยู่กับความว่างเท่านั้น สำหรับบุคคลทั่วไปก็สามารถล้ออายุของตัวเองได้ทุกๆวันคล้ายวันเกิด โดยท่านพุทธทาสได้ชี้แนะไว้ดังนี้ จัดให้มีเวลาสำหรับนึกถึงตัวเอง นึกถึงการงาน นึกถึงชีวิต นึกถึงทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ของตน แล้วก็ชำระสะสางพิจารณาดูว่าผิดถูกอย่างไร ชั่วดีอย่างไร ถ้าว่าเห็นความผิดพลาด ก็ทำอาการเหมือนกับว่าโจทก์ฟ้องอายุ ว่ามีความผิดอย่างนั้นอย่างนั้น ใช้ไม่ได้ ตัวเองโจทก์ตัวเองแล้ว ตัวเองก็เป็นผู้พิพากษาวินิจฉัยให้แก่ตัวเองว่า ต่อไปนี้ควรจะทำอย่างไร ก็ทำอย่างนั้น เป็นการดีหรือถูกยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือจนกว่าจะเห็นว่ามันถูกถึงที่สุดในความเป็นมนุษย์ มันต้องรู้จักอายุโดยเฉพาะของตัวเองให้ดีถึงที่สุด จนเห็นข้อบกพร่อง เห็นข้อน่าล้อมัน จึงจะเอามาล้อได้ ของคนอื่นนั้น ไม่รู้ของเขา ไม่ต้องไปสนใจเขาก็ได้ ของตัวเองมันรู้อยู่ว่าบกพร่องอย่างไร ผิดถูกอย่างไร จะได้เอามาแก้ไขเสียด้วยสติปัญญา หรือการศึกษาที่ถูกต้องที่กล่าวมาแล้ว ให้การศึกษานั้นสามารถใช้ได้ในการที่จะซักฟอกอายุ หรือว่าตำหนิติเตียนอายุที่มันเดินไปผิดทาง การศึกษาที่สมบูรณ์อย่างนี้แล้วก็ปลอดภัย ทั้งในแง่ที่จะปฏิบัติ ในแง่ที่จะได้รับผลของการปฏิบัติ ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ นอกเหนือจากหลักธรรมที่ควรรู้ และสามารถน้อมนำไปปฏิบัติในวันเกิดของทุกคนแล้ว เนื่องในวันล้ออายุ ครั้งปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีพุทธทาสภิกขุ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโย สวนโมกกรุงเทพ ยังได้เผยแพร่หลักธรรมของท่านพุทธทาสในเรื่อง ทำอย่างไรนี่สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่การงานนั้น จะไม่มีความทุกข์แก่เรา ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์กับคนยุคนี้ไม่น้อย โดยท่านพุทธทาสเคยเผยแพร่หลักธรรมคำสั่งสอนเรื่องนี้ไว้ ดังนี้ ทำอย่างไรนี่สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่การงานนั้น จะไม่มีความทุกข์แก่เรา ขอบอกกล่าวไว้เป็นหลักทั่วไปว่า ไอ้การงานการงานหรือหน้าที่นั้น มันแบ่งเป็นสองชนิด หนึ่ง หน้าที่เพื่อรอดชีวิตอยู่ และ สอง หน้าที่ว่ารอดชีวิตอยู่แล้ว จะไม่ต้องเป็นทุกข์ หน้าที่เลี้ยงชีวิตอย่าให้ตาย นั่นมันก็ยังแบ่งได้เป็นหน้าที่ใหญ่ หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าที่เล็ก หนึ่งจุดสอง หน้าที่ใหญ่ คือการประกอบอาชีพ หน้าที่เล็กคือการบริหารร่างกาย จะต้องหาอาหารมากิน จะต้องกิน จะต้องอาบ จะต้องถ่าย จะต้องบริหารให้อย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าบริหารชีวิต ทีนี้อาชีพแล้วแต่จะมีอาชีพอะไร อาชีพทำไร่ ทำนา ค้าขาย เป็นข้าราชการ เป็นอะไรก็ตาม นั่นเป็นอาชีพ หน้าที่ใหญ่ หน้าที่อาชีพ หน้าที่บริหารอาชีพ ทั้งสองหน้าที่นี้ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ อีกทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติศาสนา อย่าให้มีความทุกข์ในขั้นสูงสุด อีกก็เป็นหน้าที่เหมือนกัน แล้วก็ต้องไม่เป็นทุกข์ด้วย ถ้าว่าที่จริงแล้วมันก็จะเห็นได้ว่า เรียนธรรมะ เรียนศาสนานี่ ก็เรียนไปเพื่ออย่าให้มันมีความทุกข์ในอาชีพนั่นแหละ ในการดำรงชีวิตอยู่นั่นแหละ มันเนื่องกันอย่างนั้น เราเรียนธรรมะ เรียนศาสนา ปฏิบัติอะไรเหล่านี้ก็เพื่อว่าจะได้ไม่มีความทุกข์ในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปต่อไป โดยไม่ต้องมีความทุกข์หนักหนาระอาใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่พูดแต่ปากนะ ถ้าทำได้จริงอย่างนั้นน่ะ วิเศษที่สุดเลย ก็หมายความว่าเราปฏิบัติธรรมอยู่ทุกเวลานาที ทุกหนทุกแห่ง ทุกสถานที่ ทุกหนทุกแห่งหรือตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก มีการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่อย่างถูกต้อง นั่นแหละคือปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลา มีธรรมะอยู่กับตัวตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งอยู่ที่วัด สวดมนต์ภาวนา ทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เหมือนที่ทำเป็นปีๆแหละ บางทีจะทำไปอย่างงมงายโง่เขลาก็ได้ จะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่วัดก็สุดแท้เถอะ ขอให้ทำหน้าที่ให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา คือมีสติสัมปชัญญะ ทำให้มันถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ให้มันบอกตัวเองได้ว่ามันถูกต้อง มันถูกต้องตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไร แม้เพียงแต่ว่าจะลุกจากที่นั่งตรงนี้ ไปนั่งที่ตรงนู้น แล้วก็ระวังให้มันถูกต้อง อย่างถูกต้อง คือมีประโยชน์อยู่ตลอดเวลา ทำอะไรอีกก็ด้วยสติสัมปชัญญะ ทำอย่างถูกต้อง ถูกต้อง จนกระทั่งว่าแม้จะฉันอาหาร จะอาบน้ำ จะถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ ก็มีสติทำด้วยกำลังจิตใจทั้งหมด มีสมาธิในการกระทำ แม้แต่จะถ่ายปัสสาวะ จะอุจจาระ มันก็มีธรรมะอยู่ตลอดเวลา ที่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ แม้ที่สุดแต่ว่าจะอาบน้ำก็มีความเข้าใจ รู้สึกสติว่ามันถูกต้อง มันถูกต้อง มันเป็นการบริหารที่ถูกต้อง ถูกตามธรรม ถูกตามวินัย ที่ให้รักษาร่างกายให้สะอาด ให้มีอนามัยดีถูกต้อง ในเรื่องอาชีพก็เหมือนกัน ทำไร่ ทำนา ทำสวน ค้าขาย ทำราชการ ทำอะไรก็ขอให้มันมีสติสัมปชัญญะทุกอิริยาบถ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องไม่ขี้เกียจ ไม่บิดพลิ้ว อย่างที่เป็นกันอยู่โดยมาก นี่มันจะแก้ปัญหาส่วนตัวได้หมด แก้ปัญหาของประเทศชาติได้หมด ถ้าว่ามนุษย์ทุกคนมันมีการปฏิบัติธรรมะอยู่ทุกอิริยาบถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่พวกคนโง่คงจะเถียงว่า ทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก เราจะมีธรรมะอยู่ทุกอิริยาบถเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ คำพูดในพุทธศาสนาระดับนี้แหละ ถูกคนบางจำพวก นะ อย่าออกชื่อเลย หาว่าเป็น idealism เกินไป ดีแต่พูด ทำไม่ได้หรอก เป็น intellectual มากเกินไป ดีแต่คิดนึก ทำไม่ได้หรอก มันว่าแต่อย่างนี้นะ แต่ทีนี้เราบอกว่า ไม่ไม่ ไม่ใช่ เป็นเรื่องโคมลอยแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริงๆนะ เป็น practical ทุกอย่างเลยที่พูดเนี่ยทำได้ ไม่เป็นเพียงความเพ้อฝัน หรือว่าความคิดอย่างสนุกสนุก พุทธะแปลว่าอะไร แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เราเป็นชาวพุทธต้องมีความรู้ถูกต้อง เป็นผู้ตื่น คือไม่หลับ ไม่โง่อย่างคนหลับ แล้วก็เบิกบาน ก็พอใจ สดใสร่าเริงอยู่เสมอ เป็นสิ่งที่ทำได้ ถ้ามีสติสัมปชัญญะ ทำให้รู้ว่าการงานทุกอิริยาบถ เป็นธรรมะ มันก็เบิกบานแหละ ก็พอใจ พอใจมันก็เบิกบาน จงกระทำให้ชีวิตนี้มันมีความถูกต้อง พอใจทุกอิริยาบถ ฉะนั้นการทำงานเป็นความสุขเสียแล้ว ไม่ต้องไปเอาเงินที่เป็นผลงานมาซื้อหากามารมณ์ บันเทิงเริงรื่นให้มันโง่ ให้มันสกปรก ให้มันผิดเสียอีก ดังนั้น เพียงแต่เราทำงานทำหน้าที่อย่างเดียว ก็เป็นความถูกต้อง เป็นความสุข เป็นความเบิกบาน ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา น้อมรำลึกถึงคำสอนนะคะของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุนะคะ ในครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะคะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ล้ออายุ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีค่ะ